และถ้าหากว่าการเขียนแบบนี้นะครับ มันดูยุ่งยากไปอีกนะครับ เราก็จะสามารถย่อในส่วนนี้เข้าไปได้อีกนะครับ โดยเปลี่ยนจากฐาน 2 เนี่ยเป็นฐาน 16 นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น0ขึ้นต้นด้วยส่วน x นะครับ และถ้าต้องการให้มันติดทุกดวงเนี่ยก็จะเป็นส่วน x ff นั่นเองนะครับ โดยการแปลงจากฐาน 2 เป็นฐาน 16 เนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็จะแบ่งออกจากทีละ 8 บิตเป็นทีละ 4 บิตนะครับนี่นะครับ โดยอันเนี้ยจะนับไปเลยนะครับ 0 1 2 4 อะไรอย่างเงี้ยครับ โดยถ้ามันเป็น 1 ทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีค่าเป็น f นั่นเองนะครับ f เนี่ยก็คือมันรวมกันบวกกันรวมกันนะครับ4 8บวก4บวก2บวก1ก็จะมีค่าเป็น 15 แต่ในฐาน 16 เนี่ยมันไม่มีถึง 15 นะครับ มันจะเป็นf นะครับ 15 จะเป็น f 10 จะเป็น a b จะเป็น 11 C จะเป็น 12 D จะเป็น 13 E จะเป็น 14 และ F จะเป็น 15 นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าอีกกรณีหนึ่งสมมติว่าเราไม่ได้เป็นLED หรืออุปกรณ์ที่ต้องใช้จ่ายไฟออกนะครับ แต่อาจจะเป็นสถานะ input แทนอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 0 0 0 0 หมดนะครับ ทีนี้ก็สมมติเซนเซอร์นะครับ 8 ดวง สมมติว่ามีไม้เนี่ยสอดเข้ามาใต้เซนเซอร์นะครับ สมมติว่าไม้เนี่ยยาวมาถึงเซนเซอร์ตัวแรกก็จะมีเลเวลเป็น 1 นะครับส่วนมาถึงตัวที่ 2 ถ้ายาวมาถึงตัวที่ 2 ก็จะมีเลเวลเป็น 2 1 2 3 4 5 6 7 8 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มี 8 เลเวลนะครับ ยิ่งสอดไปเท่าไหร่ค่าตัวแปรก็จะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ โดยถ้าเราใช้ปกติเนี่ยเราก็จะเป็นเงื่อนไขใช่ไหมครับ ก็คือถ้า if digital นะครับ read ขา 0 อย่างเงี้ยครับ เท่ากับเท่ากับ 1 ก็คือไม้เนี่ยสอดเข้ามาถึงแค่เซนเซอร์แรกนะครับ ก็จะให้ตัวแปร level นะครับ มีค่าเป็น 1 นะครับ โดยในขั้นแรกๆเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าหากว่าเลเวล8ล่ะ สมมุติว่าสอดมาลึกมากจนถึงเซนเซอร์ตัวสุดท้ายเลยนะครับ มันก็จะเป็นเลเวล8ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยปัญหาก็คือมันต้องเป็นและกันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ และเนี่ยทั้งหมด 8 เซนเซอร์เนี่ยใช้ Digital Read เนี่ย 8 เซนเซอร์เลยนะครับ ก็จะเป็นDigital Read 1 ใช่ไหมครับ แล้วก็ 2 2 ไปอีกเอายุ่งยากครับ ทีนี้จะมีอีกชุดคำสั่งหนึ่งที่จะช่วยตรงนี้เนี่ยให้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นก็คือคำสั่งภาษา Assembly อีกแล้วนะครับ ก็คือคำสั่ง pin นะครับ เป็นการรับมาคือ Digital Read นั่นเองครับ ก็คือจะรออ่านค่าทีละพอร์ตทีละพอร์ตเลยนะครับ คือทีละ 8 ช่องเลยนะครับ เหมือนกับคำสั่ง port เมื่อกี้เลยนะฮะ โดย pin เนี่ยเราอ่าน pin D อยู่ ทีนี้เวลาใช้เนี่ยเราก็จะเป็นว่าถ้า pin เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่ากับ 0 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 1 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือติดแค่ตัวแรก จะให้มีเลเวลเนี่ย ตัวแปรเลเวลเนี่ยมีค่าเท่ากับ 1และถ้าติด 8 ดวงก็จะเป็น ขออนุญาตกลับนะ ก็จะเป็น 1 1 1 1 1 1 1 อย่างนี้นะครับ ก็ประมาณว่าถ้าเซนเซอร์ติดตัวแรกตัวเดียวก็จะเขียนได้ประมาณนี้ แต่ถ้าหากว่าเซนเซอร์เนี่ยมันครบทั้ง 8 ดวงเนี่ยเงื่อนไขเราก็จะเหลือจากเยอะๆเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลเวล 8 ได้ง่ายๆเลย
ไปแล้วนะครับสำหรับการใช้ภาษา Assembly ใน Arduino นะครับ มีข้อสงสัยหรือความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ